ผลตอบแทนของพันธบัตรเองมันปรับตัวลดลงถึงระดับหนึ่งเนี่ยไอ้ความน่าสนใจของการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็จะมีการปรับเพิ่มขึ้นมานะครับซึ่งถามว่าผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยมันควรจะปรับตัวลดลงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ามันควรที่จะปรับตัวลดลงนะครับโดยภาพหลักๆเนี่ยตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่อิงหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นมุมมองเศรษฐกิจมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะครับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเลขนี้สูงไปนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่ามันมีหลายๆอย่างเช่นจังหวะที่ตัวเลขเศรษฐกิจมันดูดีมากๆนะครับหรือว่าจังหวะที่มีประเด็นเรื่องสงครามแล้วคนก็กลัวว่าถ้าสงครามมามันจะเหมือนกับรัสเซียยูเครนหรือเปล่านะครับคือราคาน้ำมันขึ้นแรงมากๆจนกระทั่งทำให้เงินเฟ้อเนี่ยระเบิดเถิดเทิงกันไปหมดเลยแต่เราก็เห็นว่าสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์ของสงครามไม่ได้ลุกลามเลยนะครับดังนั้นประเด็นปัญหาเรื่องเงินเฟ้อก็จะไม่ได้เข้ามากระทบเพราะฉะนั้นถ้าเงินเฟ้อไม่เข้ามากระทบเนี่ยภาพใหญ่ๆของเงินเฟ้อที่เราเห็นกันตอนนี้ก็คือว่ามันน่าจะชะลอตัวลงเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายพอภาพมันออกมาเป็นแบบนี้เราก็เลยเริ่มเห็นผลตอบแทนพันธบัตรขยับลดลงซึ่งก็ทำให้หุ้นเองเนี่ยน่าจะมีโอกาสหายใจหายคอได้ครับก็เราคิดว่าผลดีจากเรื่องของผลตอบแทนพันธบัตรที่ลดลงเนี่ยแล้วก็ทำให้หุ้นน่าสนใจเนี่ยมันจะมีผลต่อตลาดประมาณสัก 2-3 เดือนนะมองใกล้มองดีเพราะว่าไอ้การลดลงตรงนี้น่าจะไปหนุนการฟื้นตัวในหุ้นแต่ถ้ามองไกลคือหมายถึงมองไปยังปีหน้าเลยเนี่ยอันนี้มันจะมีภาพที่น่ากังวลครับเพราะว่าภาพปีหน้าตัวทั้งส่วนต่างดอกเบี้ยที่กว้างมากๆระหว่างไทยกับสหรัฐเนี่ยตรงนี้เงินน่าจะไหลออกเรื่อยๆที่เรา สนใจในเชิงของทางด้านตัวของ การ เก็งกำไรนะครับถ้ามาดูในกลุ่ม Finance เนี่ยก็ต้องบอกว่า จริงๆแล้วดูสวยหลายตัวเลยนะเพราะว่าเราจะเห็นว่า ภาพของกลุ่ม Finance เนี่ยลงมาค่อนข้างจะแรงแต่ว่าหลายตัวเริ่มฟื้นขึ้นมาได้ดีนะครับจริงๆแล้วกลายเป็นว่ากลุ่มนี้สวยมากสุดในตัวนี้ มันจะเป็นมุมมองที่ขัดแย้งกับทางพื้นฐานอยู่นิดนึงนะคือตัวของทางด้านสวัสดิ์ นะครับเพราะว่าในทางพื้นฐานเนี่ย analyst จะกังวลเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของตัว ผลการตั้งสำรองนะครับแต่ทีนี้ถ้ามาดูแล้วก็ต้องบอกว่าในภาพหลายๆอย่างเนี่ยของการเกิด technical rebound เนี่ยค่อนข้างจะมีหลายปัจจัยอยู่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ถ้าใครจะเอาก็คือน่าสนใจแต่ว่าอย่าลืมตั้ง stop loss ด้วยนะครับก็ตั้ง stop สวัสดิ์ที่ 43.5 แล้วก็ลุ้นการฟื้นตัวของทางด้านตัว สวัสดิ์เนี่ยนะครับไปในโซนประมาณแถวแถวโซน 50 ถึง 52 นะครับก็ผมคิดว่าตัวแรกก็เรามองตัวของทางด้านไฟแนนซ์ก็คือตัวสวัสดิ์ครับ
โอเคครับผมตัวแรกสวัสดิ์
ครับ ตัวที่ 2นะครับก็เราจะมามองตัวที่อาจจะ ตัว กลางๆขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะครับนะก็คือตัวทางด้าน เมเจอร์นะครับ ก็ต้องบอกว่าเมเจอร์เนี่ยหลายคนก็จะบอกว่าเอ้าเป็นเพราะอะไรเพราะหนังไตรมาส 4ดีเหรอก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมเจอร์เป็น late reopening ตัวหนึ่งนะครับที่ ต้องบอกว่า ราคาช่วงที่ผ่านมาเนี่ย ราคาปรับตัวลดลงเนี่ยไม่ได้สะท้อนภาพของการฟื้นตัวสักเท่าไหร่นะครับหรือคนอาจจะไปกังวลว่าไตรมาส 2เนี่ยมันไปโดนเรื่องของขายกำไรพิเศษขาย MPIC หรือเปล่านะที่กลายเป็นว่าเดี๋ยวกำไรมันจะไม่ได้ดีเท่านั้นอีกแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราไปดูก็จะเห็นว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งนะครับที่ตลาดมองผลประกอบการโดยรวมเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้มีธี่หยดหรือไม่ได้มีเรื่องของตัวสัปเหร่อเข้ามาเนี่ยคนก็มอง PE ปีนี้ในระดับที่ไม่ได้ขี้เหร่นะครับนะแล้วก็พอไปยิ่งปีหน้าเนี่ยยังยิ่งไปเหลือประมาณสัก10ต่ำ15 เท่าลงไปอีกนะครับแล้วก็ปันผลเนี่ยคาดการณ์กันอยู่ที่ตลาดทำประมาณ 7-8% เพราะฉะนั้นก็แปลว่าลักษณะแบบนี้ครับต้องบอกว่าดูค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเพราะว่าเราจะเห็นเลยว่าพอยิวตลาดอยู่ 4-5% แล้วเนี่ยไอ้หุ้นที่ PE แพงๆปันผล 1% 2% จะไม่ค่อย perform นะแต่กลายเป็นว่าหุ้นที่ PE สูงๆและ PE ไม่ได้สูงมากแล้วก็ปันผลสูงนะครับในกลุ่มพวกนี้มีโอกาสที่จะเห็นการ recovery ได้นะก็ตัวเมเจอร์เราคาดหวัง กรอบด้านบนแถวประมาณ18 บาทนะครับแล้วก็เรามองว่าภาพของการ ฟื้นตัวตรงนี้ถึงแม้จะมีการย่อมีการเขย่าบ้างเนี่ยถ้าไม่ได้ต่ำกว่า 15.6 เนี่ยภาพโดยรวมยังเป็นภาพของการฟื้นตัวอยู่ครับ
ตัวที่สองคือเมเจอร์นะครับผมได้ครับคุณวีพลวันนี้คุณวีพลมา
ครับ โอเคตัวที่3นะครับก็ช่วงนี้จะเห็นว่า IPO หลายตัวน่าสนใจนะครับก็หลายคนอาจจะไปมอง IPO ที่ค่อนข้างจะฮอตหรือร้อนแรงนะครับอย่างเช่นจุดตัวทางด้าน J Park หรือว่า ตัวทางด้าน ตัวของทางด้าน GFC พวกนี้นะครับก็จะเห็นว่าลองดู J Park ก็จะเห็นว่าเอ๊ะ ย่อลงมานะครับแล้วก็เริ่ม break high ที่เป็นตรงนี้ขึ้นมาได้นะทีนี้ถ้ามาดูเนี่ยอีกตัวหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายๆกันก็คือตัว GFC นะครับเราเห็นว่า GFC เองเนี่ยคล้ายกับ J Park มากเลยต่างกันแค่ว่ามันเหมือนเดินตาม
อืม
J Park อยู่นะยังไม่ได้เบรกจุดนี้ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาพตัวนี้ครับก็เป็นภาพที่ใครๆมองว่าหุ้น IPO เป็นหุ้น under own คนไม่ค่อยมีแล้วก็สนใจในเชิงของการเก็งกำไรเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจครับแล้วก็ตั้ง stop ง่ายด้วยครับเพราะว่าตั้ง stop 11 บาทแล้วก็ลุ้นว่าเบรก 11 บาท 4 ขึ้นไปเนี่ยก็น่าจะเป็นภาพของการฟื้นตัวต่อที่follow ตามภาพของ J Park นะครับ แล้วก็จะเห็นว่าในช่วงนี้ครับ IPO หลายๆตัวที่ทรงดีเนี่ยก็เริ่มค่อยๆกลับมานะครับดังนั้นก็วันนี้ฝากไว้3ตัวครับตัวแรกคือ SAWAD เก็งกำไรอย่าลืมตั้ง stop loss นะครับแล้วก็ตัวทางด้าน เมเจอร์ครับแล้วก็ตัวทางด้านสุดท้ายก็คือตัว GFC ครับ
โอเคครับชัดเจนครับผมคุณกิตพลครับถ้าอย่างนั้นก็ถ้าช่วงงั้นช่วงนี้มีคนมองว่าตลาดสามารถที่จะพอใน2 เดือนนี้ครับที่คุณกิตพลบอกมันแบบจะเป็นสายบู๊หรือว่าเราควรจะเป็นการรอซื้อครับคุณกิตพลครับ
ใช่ครับผมคิดว่า2เดือนนี้ตลาดไม่ได้น่ากลัวครับนะเพราะว่าอันที่1คือ ภาพเศรษฐกิจโลกเนี่ยจะเห็นว่าระยะสั้น IMF ปรับ GDP จีนขึ้นด้วยซ้ำนะครับจาก 5% เป็น 5.4 นะครับอันที่2ก็คือตัวของทางด้านบอนผลตอบแทนพันธบัตรเองเนี่ยเริ่มขยับลดลงจากการที่ concern หลายๆอย่างหายไปแล้วแล้วก็เราน่าจะเห็นผลตอบแทนพันธบัตรเนี่ยเริ่มขยับลดลงตามทิศทางของเงินเฟ้อที่มันลงนะครับอันที่3เนี่ยการปรับลดประมาณการกำไรของบริษัทจดทะเบียนต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมันจะหมดแค่ช่วงนี้ครับเพราะว่าผลประกอบการออกเฉลยเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ย ความเลวร้ายก็อยู่ข้างหลังเราไปแล้วนะครับกับการไตรมาส 4 ไตรมาส 1เนี่ยเป็น high season ของผลประกอบการซึ่งเราน่าจะเห็นภาพของการปรับประมาณการขึ้นหรืออย่างล่าสุดความเสี่ยงของการปรับประมาณการลงไม่น่าจะอยู่ในช่วง2ไตรมาสนี้เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเรามองไปแบบนี้ครับโอกาสที่จะเห็นภาพของการฟื้นตัวในช่วง2เดือนข้างหน้าไปจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยเราให้น้ำหนักทางด้านนั้นครับดังนั้นตลาดในช่วง2เดือนนี้จะไม่ได้น่ากลัวครับ